ฉันเชื่อว่าทุกคนต้องเคยมีหนังสักเรื่องแหละ ที่ก่อนเข้าโรงหรือก่อนดูอ่ะ จะมีภาพจำจากตัวอย่างเป็นแบบหนึ่ง แต่พอเข้าไปดูจริงๆแล้วอ่ะ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งสำหรับฉันน่ะ One for the Road เป็นอย่างนั้น คือจากที่เราดูจากตัวอย่างประมาณเกือบสามนาทีใช่ปะ แกก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นมะเร็งใกล้จะขิดแล้ว ต้องการแบบว่าไปเจอแฟนเก่าเพื่อเหมือนแบบเคลียร์สิ่งในใจหรืออะไร something แล้วก็โทรเรียกเพื่อนกลับมาให้มาเป็นเพื่อนร่วมทริป ก็คือแล้วก็มีการถกประเด็นกันเกี่ยวกับแฟนเก่ากับเพื่อน แกใครมองก็เห็นว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับแฟนเก่า คือฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแฟนเก่าสักแบบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเข้าลงไปจริงๆ เฮ้ย อีประเด็นเรื่องแฟนเก่าอ่ะ มันเหลือแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันเป็นเหมือนแบบอาหารเรียกน้ำย่อยอ่ะ เอามาแบบเปิดจุดรับรสให้คนดูรู้ว่าหนังเรื่องเนี้ยจะเล่าเรื่องอะไร จะเล่าแบบไหน จะเล่าไปในโทนทำนองไหนแค่นั้นเอง แล้วเธอก็จะถามฉันว่าสรุปแล้วมันเป็นหนังที่ดีไหมคะพี่ มันเป็นหนังที่ดีค่ะ มันเป็นหนังที่ดีเรื่องนึงเลย GDH อะเนาะ เขาก็มีมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว ความ production ใดๆเอ่ยใจ มันก็จะมีระดับ อ่า ภาพมันก็ออกมาสวย แสงดี เพลงดี เนื้อเรื่องดี เดินเรื่อง smooth เหมือนแบบเครื่องดื่มดีๆ สักแก้วหนึ่ง แล้วเธอก็จะรู้สึกว่าเงินที่เธอตีตั๋วเข้าไปดูเนี่ยมันไม่ขาดทุน อย่างน้อยเธอก็จะรู้สึกว่ามันคุ้ม ถึงจะไม่รู้สึกว่าได้กำไรแต่มันจะคุ้มกับเงินที่เธอจ่ายเข้าไปแน่นอน อีกอย่างคือ ฉันน่ะ บรีฟตัวเองมาจากบ้าน บิวตัวเองแล้วว่าฉันต้องมาร้องไห้ให้แฟนเก่าในโรง คือฉันเองก็คือเพิ่งเลิกกับแฟน มันก็นานมาแล้ว แต่แค่ฉันยังรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ ฉันต้องมาปลดปล่อยกับหนังเรื่องนี้ เหมือนตอน Friend Zone ฉันก็แบบเคยแอบชอบเพื่อนก็เออนึกเรื่องอะไรเกี่ยวกับตอนที่ตัวเองเคยชอบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มา อันนี้ก็ ฉันก็นึกเรื่องเกี่ยวกับแฟนเก่ามาแกเข้าใจปะฉันก็พยายามบิวตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คือฉันพร้อมแล้ว พร้อมที่จะมาร้องไห้ ฉันเตรียมเสื้อแขนยาวมา ฉันจะเอามาซับน้ำตา แต่พอฉันเข้าโรงไป คือ เอ๊ะ อะไร กำลังจะอินเรื่องประเด็นแฟนเก่า อ่ะหมดแล้ว หมดเลย หมดไปเลย คือแบบ อ้าว แล้วก็เสิร์ฟอะไรอย่างอื่นให้ฉันดูแทน หลังจากนั้นถามว่าฉันอินไหม ฉันอินค่ะ แต่มันไม่ใช่เรื่องแฟนเก่าแล้ว ฉันอินหนังก็คือยังดีอยู่เหมือนเดิม แล้วฉันก็ ร้องไห้ แต่ว่าไม่ได้เป็นการร้องไห้เกี่ยวกับเรื่องแฟนเก่านะ เป็นการร้องไห้เกี่ยวกับประเด็นอื่นๆในหนัง คือหนังมันเป็นหนังที่ดีนะ แต่แค่ว่าเหมือนเราอะเตรียมถ้วยมากินก๋วยเตี๋ยวแกเข้าใจปะ แต่แม่ค้าบอก วันนี้ป้าไม่ทำก๋วยเตี๋ยวนะลูก วันนี้ป้าอยากเปลี่ยนไปขายกะเพราแทน ป้าก็เสิร์ฟกะเพราใส่ถ้วยที่เราเอาไปอะ แก แล้วกะเพราป้าก็อร่อย โอ้กะเพราป้าก็อร่อย แต่แค่ว่าฉันเตรียมตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวอะฉันเอาถ้วยไปแล้วอะฉันมีตะเกียบ ฉันก็ใช้ตะเกียบกินกะเพราอะ มันก็ทำให้แบบ ความรู้สึกมันก็แอบมีความแบบ น้อยใจที่ฉันไม่ได้ดูเรื่องที่ฉันคิดไว้แกเข้าใจปะ คือทางค่ายเองเขาก็บิวก็อะไรมาเต็มที่เนาะทั้งเพลงท่าเธออะไรอย่างเงี้ย ประเด็นมันก็ชัดเจนใช่ไหม เป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟนเก่าเออแล้วก็ไหนจะพวกโพสต์ตรงโปสเตอร์การตลงการตลาด โพสต์ตังจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอะที่แบบ เออ ความแฟนเก่าใดๆ แกก็เห็นใช่ปะ ทุกคนก็คือเห็น แต่พอเข้ามาดูในโรงจริงคือ ไหน GDH ไหน ไหน เธอโกหกฉันนะดิ หนังเธอมันดีนะ ไม่เห็นต้องโกหกกันเลย เธอบอกว่ามันเป็นหนังอีกแบบนึงก็ได้ ฉัน ฉันดูหมดอยู่ดี อย่าโกหกกัน อ่ะ ก็ถือว่าได้ระบายความในใจแล้วก็ได้พูดรีวิวแบบรวมๆไปแล้ว ทีนี้ก็จะมาพูดถึงกันแบบเป็นเรื่องเป็นเรื่องกันบ้าง เรื่องที่เราต้องพูดก่อนเป็นประจำเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของ เนื้อเรื่อง คือหนังเนี่ยจะเป็นหนังที่เป็นแนวเรียกว่า road trip ก็จะมีหลายเรื่องที่เป็นแนวนี้อย่างโลแกนแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็นับ ก็คือเดินทางไปแล้วก็พบปะพบเจอเรื่องราวต่างๆระหว่างทาง แต่ทีนี้หนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเจ๋งตรงที่ว่า พอมันจบ part ของแฟนเก่าใช่ปะ ตัวหนังเนี่ยก็จะค่อยๆเปลี่ยนการเล่าเรื่องที่เดินทางโดยรถ หรือว่าการเดินทางในปัจจุบันเนี่ย เป็นการเดินทางกลับสู่อดีตแทน ด้วยบทสนทนาของตัวละคร คือใครจะมองยังไงไม่รู้นะ แต่ฉันน่ะมองแบบนี้แล้วฉันมองว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก แล้วยิ่งเดินทางกลับไปไกลเท่าไหร่ เรื่องราวก็เข้มขึ้นเท่านั้น แล้วหนังก็มีสองช่วงที่เดินเรื่องแตกต่างกันชัดเจนเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ก็คือช่วงแรกกับช่วงหลัง ช่วงแรกเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูยาก ย่อยยาก มีการตัดที่ผึบผับ ดูแล้วงงนิดนึง แล้วก็อารมณ์ อารมณ์มันแบบจี๊ดจ๊าด ขึ้นสุดลงสุด พอเราจะเริ่มอินกับมูดไหนมูดหนึ่งแล้วมันก็เปลี่ยนมูดอะ พอดูไปมันหงุดหงิดไว้แก มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เราตามไม่ทัน กลับกันเลยช่วงหลังเนี่ยหนังเลือกที่จะเล่าแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเดินเรื่อง แล้วก็ใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเข้ามาเยอะมากส่วนอารมณ์คือขึ้นสุดลงสุดแบบอารมณ์ไหนอารมณ์นั้นเลย เรื่องต่อมาเรื่องของ casting หรือว่านักแสดง ทุกคนในเรื่องนี้เนี่ยฉันอยากชมนะเขาก็ทำได้ดีกันทั้งหมดมี airtime คนละเท่าไหร่ก็น่าจะใช้กันคุ้มหมดแหละแต่ว่าก็จะมีบางคนอยู่ที่เรารู้สึกว่าเขาเล่นได้ดีแบบดีมากๆโดดเด่นอะเรื่องนี้ฉันยกให้วีวิโอเลต ตอนที่วีเขาร้องไห้อะแกมันจะมี part ที่ต้องร้องไห้ไปด้วยพูดไปด้วยแกเข้าใจใช่ปะเวลาคนที่ร้องไห้ไปด้วยพูดไปด้วยอะ มันเป็นยังไง แล้วมันจะแสดงอารมณ์ที่อยู่ในใจออกมาได้หมดเลยมันจะยากนะคือมันจะยากคือถ้าเกิดไม่นี่จริงมันก็จะขำนะร้องไห้ไปด้วยพูดไปด้วยอะแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกจริงๆอะมันจะทำได้แล้ววีอะตอนที่เขาร้องไห้แล้วเขาพูดไปด้วยอะ มันคือความรู้สึกที่คนกำลังเจอกับเรื่องแบบนั้นอยู่จริงๆอะแก โอ้ยพูดแล้วจะร้องไห้วีเล่นดีมากฉันอิน และหัวข้อสุดท้ายที่เราจะเอามาเมาท์มอยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของภาพและเสียงเรามาพูดเรื่องภาพกันก่อนเรื่องภาพของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะชัดเจนเลยว่ามันจะมีภาพที่เป็นโทนสีปกติก็คือช่วงเรื่องราวในปัจจุบันกับโทนสีที่จะเป็นเรื่องราวที่ตัวละครเล่าคือโทนสีที่ตัวละครเล่าเนี่ยมันจะมีความแบบแตกต่างกันไปตามอารมณ์ที่ตัวละครเขามองว่าความทรงจำหรือว่าอดีตช่วงนั้นน่ะเป็นแบบไหนก็จะชัดเจนเลยเมื่อมันยิ่งตอกย้ำให้เรารู้ว่าเขาอะจำความทรงจำเหล่านั้นด้วยอารมณ์ไหนเป็นแบบไหนมันอาจจะไม่ใช่ความจริงด้วยซ้ำมันเป็นแค่สิ่งที่เขาเก็บไว้ในใจเออแล้วก็เรื่องของเพลงเรื่องของเสียง เพลงในเรื่องนี้เนี่ย เลือกมาได้ดีนะค่อนข้างถูกใจ เข้ากับฉากแล้วก็อินเตอร์มีหลายเพลงที่ฉันก็ชอบเป็นส่วนตัวก่อนหน้านี้แล้วพอมาได้ฟังเข้ากับฉากที่มันแบบ ลงล็อกพอดีอ่ะ มันทัชมาก ก็นั่นแหละค่ะทุกๆคนสำหรับ One for the Road เนาะวันสุดท้ายก่อนบายเธอฉันก็คิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังของ GDH อีกเรื่องนึงที่รักษามาตรฐานเอาไว้ได้แล้วก็ดีขึ้นจากหนังของ GDH ย้ำนะฮะ GDH ไม่ใช่ จี ที เอส ด้วยกันเองในระดับหนึ่งก็โอเคดีใจที่หนังไทยก็ดีขึ้นอีกระดับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครรู้สึกยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้หรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยพี่มารีวิวช้าจังเลยค่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือใครชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจาก Channel สะบัดต่อนะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนบ๊ายบายชาวเมียว